กราบถวายความเคารพเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่เคารพบูชาอย่างสูง เพื่อนสหธรรมิก และก็สาธุชนผู้ใจบุญทุกๆท่าน มองดูหน้าตาทุกท่านทำไมผ่องใสจังเลย หน้าอิ่มบุญเนาะ ดีจัง การที่เราได้มาใส่บาตรนี่ ถือว่ามาสร้าง บารมี บารมีแปลว่าการทำมากๆให้มันเกิดความสมบูรณ์ ถ้าไม่สมบูรณ์ มันก็ไม่เกิดความพร้อม จะทำอะไรก็ไม่สำเร็จพูดง่ายๆมันการใส่บาตรแต่ละครั้งพระอาจารย์ก็สังเกตใส่ช้อนเดียวเล็กๆตักใส่ตักใส่ตักใส่ เมื่อเยอะเข้าเยอะเข้าเต็มบาตรนะ ขนาดช้อนเดียว บุญกุศลก็เหมือนกันเราทำทีละเล็กทีละน้อย เมื่อทำทีละเล็กทีละน้อยทำบ่อยๆมันก็เต็มเหมือนกัน เรียกว่าบุญเต็ม บุญเต็มมันเป็นยังไง สีหน้าก็ผ่องใส จิตใจก็เบิกบานทำการงานก็สำเร็จ เรื่องที่ติดติดขัดขัดแม่ ไม่สำเร็จ แต่เมื่อบุญมา มันสำเร็จ อันนี้เรียกว่าบารมีมันเต็ม อีกอย่างหนึ่งที่เราควรรู้คือสมาธิเจ้าประคุณนี่เน้นแท้ๆในเรื่องสมาธิพระอาจารย์ มีโอกาสมาจากเชียงใหม่ตุ๊เจ้านั่นนี่นะ ต้องคารวะตุ๊เจ้ามังสิสาธุหน่อยสิ <laughs> มาจากเชียงใหม่นะเจ้า <laughs> ท่านจะเน้นเรื่องการทำสมาธิ เพราะว่าสมาธินี่จะเป็นเครื่องกรองอารมณ์ท่านว่าอย่างนี้ เหมือนเราใส่แมสป้องกัน ฝุ่นป้องกันไวรัสโคโรนา เมื่อแมสของเราดี มันก็ป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อป้องกันอย่างมีประสิทธิภาพฝุ่นก็ไม่เข้า เชื้อโรคก็ไม่เข้าร่างกายก็ ดี เมื่อร่างกายดีสุขภาพดีไม่มีโรคมาเบียดเบียนมันก็แข็งแรงทำการทำงานได้ แต่ถ้าหากว่าร่างกายของเรา มีสุขภาพไม่ดีโรคภัยเข้ามาแทรกซ้อน มันไม่ดีแล้วจะทำการทำงานก็ไม่ได้ ถ้าเป็นนอนติดเตียงก็ยิ่งไปใหญ่ เวลาโรคเข้ามาเนี่ยโอ้ยร่างกายแทนที่จะแข็งแรงไม่แข็งแรงเลย ยังแข็งยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอย่างเนี้ย พอป่วยแล้วก็นอนเตียงแล้วทุกคนเลย เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลก่อน ไม่ให้ร่างกายนี่โดนเชื้อโรคเข้าไปถ้ามีก็มีน้อยที่สุดอ้าวอ้าวอ้าว <laughs> โยมจะล้มแล้ว เพราะฉะนั้นการทำบุญกุศลใดๆก็เพื่อ สร้าง ใจให้มีคุณภาพ เจ้าพระคุณท่านก็แนะนำเวลาฉันนะ แกต้องนึกนะ นึกอะไรครับผมอ้าวโยมใส่บาตรนี่เขาตั้งใจอย่างมากนะ เราต้องว่าพุทโธพุทโธพุทโธ สร้างบุญกุศลให้มาก ถ้าบุญกุศลน้อยๆเนี่ยเป็นหนี้โยมนะ เป็นหนี้ด้วยเหรอหนี้สิ เพราะฉะนั้นต้องสวดมนต์เยอะๆนั่งสมาธิเยอะๆเดินจงกรมเยอะๆปฏิบัติธรรมให้มากๆอันนั้นแหละจะเป็นการตอบแทนบุญคุณโยม ครับผม ว่าอย่างนี้ มันพระอาจารย์ก็เลยไปเชียงใหม่ก็เลยไปสวดมนต์ไง <laughs> ใครอยากไปสวดมนต์เชียงใหม่ไปนะเจ้า <laughs> สวดมนต์เสร็จยังไม่พอนะไปเดินจงกรมด้วยเดินจงกรมตอนนี้มีหอสมาธิด้วย ทำหอสมาธิ เวลามีหอสมาธิใครอยากจะนั่งสมาธิเวลาไหนก็ได้จะมี3โซนโซนศีลโซนสมาธิโซนปัญญานอนไม่ธรรมดานะเนี่ยเจ้าวาดวัดเทพนะ <laughs> เมื่อไปอยู่ที่โน่น โยมไปเดินธุดงค์ด้วย มีกิจกรรมหลายอย่างให้ทำ พาเดินธุดงค์ขึ้นดอยอินทนนท์ เดินไปก็นึกถึงหลวงพ่อไปหลวงพ่อจะบอกว่าการมาเดินธุดงค์นี่ ได้กำลังกายเพราะว่าต้องเดินขึ้นภูเขา เมื่อเดินขึ้นไป เหงื่อไม่เคยออกมันก็จะออกสารพิษขับออกมา เมื่อสารพิษขับออกมาเหนื่อยมากๆหลวงพ่อก็ให้คาถามาอีกแหละ จำได้ไหมเนาะ หลวงพ่อจะว่าสะโสโต ยังมีป้อมแป้มมาบ้างนะ <laughs> ก็ สะโสโตโสอะ ท่านบอกว่า มลพิษที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ย มันต้องขยันขยอออกมาอะอะมันจะออกมาท่านว่าอย่างนี้ เมื่อ เราว่าบ่อยๆ เท่ากับขับสารพิษออกมา เมื่อสารพิษออกมากร่างกายก็แข็งแรง อยู่ที่นั่นอากาศมันดีมันก็เลยฟอกอากาศ อากาศออกซิเจนเข้าไปคาร์บอนไดออกมามันก็เป็นการฟอกอากาศ เพราะฉะนั้นการ อยู่ที่บ้านมันก็ดี ช่วงนี้เขาบอกว่าโคโรนาไวรัสโคโรนามันกำลังระบาด เมื่อก่อนอยู่ที่บ้านเขาบอกว่าไม่มีประโยชน์เดี๋ยวนี้ประโยชน์เกิดขึ้นแล้ว เพราะอะไรช่วยชาติ ถ้าคนออกจากบ้านทำลายชาติ เพราะว่าแพร่เชื้อ เพราะฉะนั้นอยู่ที่บ้าน แต่ว่ามาวัดได้ มาวัดไม่ผิดกติกา มาวัดนี่มาสวดมนต์ไง มานั่งสมาธิ อันนี้มาสร้างอริยทรัพย์ก็ยิ่งดี เพราะฉะนั้นการทำสมาธินี่หลวงพ่อย้ำเราต้อง ทำเพราะว่าท่านบอกว่าเป็นอริยทรัพย์ให้แก่เราข้ามภพข้ามชาติ ย้อนไปถึงสมัยพระพุทธเจ้ายังมีพระชนโย สามเณร7 ขวบ เมื่อคืนนี่ได้เสิร์ชดูว่าโอ้สามเณรมีตั้ง14 รูปนะเป็นพระอรหันต์ บวชแค่7 ขวบเท่านั้นเอง สามเณร จุลสุมนาจุลสุมนะ เรียกว่าสามเณรองค์นั้นน่ะโกนผม4 ครั้งน่ะครั้งที่1แก๊ก บรรลุโสดาบันครั้งที่2สกทาคามีครั้งที่3อนาคามี เป็นพระอรหันต์เลยแค่โกนผมอ่ะ นั่นคือบารมีเต็ม แต่โกนผมพระจะบอกว่าเกสา มันต้องมีกรรมฐานด้วยเกสาโลมานาคาดันตาตะโจตะโจดันตาเกสาโลมา นั่นหมายความว่าให้กรรมฐาน โกนผมไปด้วยก็เป็นกรรมฐานไปด้วยให้พิจารณาเรื่องผมนะดกดำในเบื้องต้นแล้วมันก็จะเปลี่ยนสีไปจากเปลี่ยนสีไปก็ร่วงหล่นลงมาพอร่วงหล่นลงมาร่วงหล่นลงมาตกใส่ข้าวก็เป็นของ สกปรกอุ้ย ผมใครเนี่ยอุ้ยสกปรกยี่ยี่นะไม่กล้าทาน เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น สามเณรที่ ได้ปลงผมเนี่ย พระเจ้าให้คำว่าเกศาคือผม ให้พิจารณาว่าเป็นของที่ไม่สวยงาม ถ้าอยู่บนศีรษะก็ถือว่าเป็นของสูงถ้าตกลงมาสู่พื้นก็เป็นของสกปรกไป นั่นก็คิดได้พอคิดได้ก็บรรลุโสดาบันสกทาคาอนาคาพระอรหันต์เลยนี่คือบารมีท่านพร้อม7 ขวบนะไม่ใช่60 ปีเหมือนพวกเรานะ นี่คือบารมีเต็มเมื่อบารมีเต็มทำยังไงก็บรรลุทำยังไงก็ไม่ตายต้องบรรลุเป็นพระอรหันต์อย่างสามเณรสังกิจจะเนี่ยก็7 ขวบอีกแหละ แม่ตายแต่ลูกไม่ตาย เอาไปเผาไฟแล้ว ท้องที่เป็นที่รักษาครรภ์น่ะ เผาไฟแล้วสัปเหร่อเนี่ยเขาเอ๊ะอะไรมันตุ้งๆอยู่เนี่ยก็เอา หลาวอ่ะไปแทงไปเสียบที่หางตา สังโกะแปลว่าหลาวเหล็กแทงเข้าไปหางตาเณร ก็เขี่ยมาเอ้า ขนาดไฟไหม้ส่วนอื่นหมดแล้วเหลือส่วนนี้ส่วนเดียว สัปเหร่อตกใจเป็นไปได้ยังไงนี่เห็นเณรยังนอนเอาเด็กยัง สีทองด้วยสีสวยงามโอ้โห ตกตะลึงมาก เผามาตั้งเยอะแยะ แต่ เด็กตรงนี้คนนี้ทำไมไม่โดนไฟไหม้ อัศจรรย์ใจ นี่คือบารมีของสามเณรที่จะได้บรรลุธรรม เมื่อมีบารมีอย่างนี้ทำยังไงก็ไม่ตาย ถึงแม่ตายลูกก็ไม่ตาย สัปเหร่อก็เลยเอาไปดูแลไปเลี้ยง ก็มีคนมารับไปเพราะว่าสัปเหร่อเขาไม่รับมีคนมารับเอาไปเลี้ยงพอถึงเวลา สามเณรนี่ถึงเวลาก็ ไปบวช พอไปบวชแล้วก็ไป ปฏิบัติธรรมก็บรรลุเป็นพระอรหันต์อันนี้จำไม่ได้ชัดเจนก็เป็นลักษณะนี้แสดงว่าบุญกุศลที่เราสะสมไว้นี่ไม่ได้สูญหายไปไหน มันไปกับเราข้ามภพข้ามชาติ ถ้าไม่ไปกับเราข้ามภพข้ามชาติสามเณร7 ขวบจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้อย่างไรท่านทั้งหลาย คน7 ขวบศักยภาพจะมีเท่าไหร่ เราก็เห็นอยู่ปัจจุบันนี่ เพราะฉะนั้นบุญกุศลที่สะสมร่างกายเล็กแต่ใจใหญ่ ใจได้สะสมบุญบารมีมาข้ามภพข้ามชาติเป็นอย่างนี้ ถ้าหากว่าเราสะสมทีละเล็กทีละน้อยนี่แหละ มันจะเป็นอริยทรัพย์ให้แก่เราข้ามภพข้ามชาติ คนที่เกิดมาหล่อเกิดมาสวยเกิดมารวยเกิดมาสติปัญญาดีก็เพราะว่าบุญกุศลที่สั่งสมเอาไว้ เพราะฉะนั้นเราสั่งสมทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยอย่าง ผู้ที่มีแรงอธิษฐานอย่างมั่นคงก็คือนางปฏิปูชิกาเนี่ยก็เหมือนกัน เคยเกิดเป็นเทพธิดาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีหน้าที่เก็บดอกไม้ไปประดับบ้านของมาลาภาลีเทพบุตรที่นั่งถือไม้อยู่นี่เฮ้ย <laughs> ทีนี้ นางปฏิปูชิกาเขาก็เด็ดดอกไม้ ก็ล่วงหล่น มีทั้งพันนาง500อยู่บนต้นไม้อีก500อยู่บนพื้น พอเด็ดปั๊บมันก็ล่วงหล่นออกมาถือกระเช้าไปรับ เพื่อที่จะประดับปราสาทของเขาของสามี เด็ดไปเด็ดมา หายแวบไปเลย พอหายแวบก็มาเกิดที่เมืองพาราณสี พอมาเกิดก็จำความได้ว่าตัวเองเป็นเทพธิดา พอโตมาเป็นสาว 15-16 ปีก็แต่งงาน แต่งงานก็มาทำบุญที่วัดพระเชตวันเนี่ยนะ ระลึกถึง สามี อธิษฐานจิตทุกวันบุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้าใส่บาตรที่ข้าพเจ้าถวายทานที่ข้าพเจ้าได้ถวายน้ำปานะ ขอบุญกุศลเหล่านี้จงส่งผลให้แก่ข้าพเจ้าไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในวิมานของมาลาพาลีเทพบุตร อธิษฐานทุกวันทุกวัน แต่งงานมีลูก4 คนอายุ55 ปี ตอนเช้าไปทำบุญตอน เย็นๆก็มาถวายน้ำปานะพระสงฆ์ก็เลย จำนางได้ นางก็ อธิษฐานขอให้ข้าพเจ้าไปเกิดในสำนักของมาลาพาลีเทพบุตรด้วยเถิด พระสงฆ์เอ้า ก็มีสามีอยู่แล้วทำไมอธิษฐานอยู่เรื่อย ก็เลยสงสัย ก็ไปถามเจ้าวาดพระเทพเอ้า เว้ยไม่ใช่จี <laughs> โอ้ พากันสงสัย ก็เลยได้รับความกระจ่างว่า ไม่ใช่สามีคนปัจจุบันนี้สามีที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีหน้านางถึง อธิษฐานทุกวันทุกวัน จึงได้ชื่อว่าปฏิปูชิกาปูชิกาแปลว่า บูชาสามี ทีนี้ตอนเย็น นางไม่ได้เอาน้ำปานะมา พระสงฆ์เอ๊ะนางไปไหนเนาะ มองซ้ายมองขวาไม่เห็นเอ๊ะเวลานี้นางต้องมาแล้วอ๋อนางมาใส่บาตรที่วัดศรีรัตนธรรมาราม <laughs> โอ้เป็นอย่างนี้เอง ในที่สุดก็รู้ว่านางได้ หมดอายุแล้ว พอหมดอายุแรงอธิษฐานทีนี้แรงอธิษฐานที่อธิษฐานเช้าอธิษฐานเย็นเนี่ยหรือว่า ทำบุญ มันก็เลยทำให้ดวงวิญญาณในจิตวิญญาณ ขอย้อนไปอีกตอนที่ตกมาจากต้นไม้อยู่บนสวรรค์น่ะ มันเป็นกายทิพย์ กายทิพย์มันจะไม่มี ซากศพ คือว่าเคลื่อน จะไม่เห็นร่องรอย เมื่อไม่เห็นร่องรอย พวกที่อยู่บนสวรรค์นะพวกที่อยู่บนต้นไม้ก็หากันก็ต่างคนต่างเก็บดอกไม้คนที่อยู่ข้างล่างก็ไม่ได้สังเกต มันหายวับไปเลย มันไม่มีร่องรอยแต่มนุษย์เรานี่มีร่องรอยมันกายหยาบอันนั้นกายทิพย์มันเหมือนเงาเงี้ยเงาไปที่ไหนมันจะเห็นเหรอไม่มีฝากไว้ เพราะฉะนั้น เมื่อนางมา เกิดเป็นมนุษย์เนี่ย เมื่อนางตายก็ต้องมีร่องรอยคือร่างกายมันตาย แต่ใจไม่ตายก็เลยไปเกิดอยู่บนต้นไม้เหมือนเดิมที่เดิมด้วยนะ ทีนี้คนมองไปมองมาเพื่อนๆอ่ะเอ้า เมื่อเช้าแกหายไปไหนเนี่ย โอ้ยไปใส่บาตรที่วัดศรีมาว่าไป <laughs> แล้วคนเขาทำอะไรกันบ้างในเมืองมนุษย์น่ะโอ้ยบางคนก็ประมาท คำว่าประมาทก็ไปเพลิดเพลินเที่ยวไปใหม่โดนรถชนตายก็มีวะนะ <laughs> บางคนเขาให้ใส่หน้ากากป้องกันใบหน้าโคโรนาก็ไม่ใส่หน้า ก็ประมาท อย่างนี้ถ้าติดเชื้อโรคแล้วก็เดือดร้อนอ่ะ หมายความว่าเขาไม่ได้ตั้งใจสวดมนต์นั่งสมาธิสวดมนต์อะไรก็ไม่ทำเลย คิดว่าอายุ100 ปีนี่มันยืนยาว ที่ไหนได้ไม่ยืนยาวเลย นางเทพธิดาทั้งหลายก็ พาไปหามาลาภาลีเทพบุตรเนี่ย นางไปเกิดเป็นมนุษย์55 ปีประมาณนี้ แต่มาลาภาลีก็ถามว่าเธอไปทำอะไรอยู่ที่นั่น มนุษย์มีอายุเท่าไหร่ ถามไปถามมามนุษย์มีอายุประมาณ100 ปี โอ้ย100 ปีแค่นี้ยังพากันประมาทอยู่เนาะไม่รู้จัก ชีวิตนี้มีคุณค่า เพลิดเพลินอยู่อย่างนั้น ทีนี้เขาก็บอกว่าในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ย1 วัน 1 คืนของเขาเนี่ยเท่ากับ100 ปีของเราอ่ะ มันห่างกันมากถ้าเราพิจารณาดูแมลงวันแมลงต่างๆแค่7 วันมันก็ตายแล้ว อยู่ในโลกมนุษย์เหมือนกัน ทีนี้เรา เปรียบเทียบแมลงวัน7 วันเอา7หรือว่ายุง7 วันอย่างเงี้ยเรา60 ปีมันโอ้มันนิดเดียว สัตว์ต่างๆอายุไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นสวรรค์ที่แต่ละชั้นก็อายุไม่เท่ากันเหมือนกันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยนี่ขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่เราสะสมไว้ มันเป็นพลังงาน ก็เหมือนแบตเตอรี่ที่เราชาร์จชาร์จ5 นาทีมันก็ใช้แป๊บเดียวหมดแล้ว ชาร์จให้มันเต็มสิ ถ้าชาร์จเต็มเมื่อไหร่มันก็ใช้นานเหมือนกันบุญกุศลถ้ามันเต็มก็แบบเดียวกัน เพราะฉะนั้น การที่เราได้สะสมบุญเนี่ยจะมากจะน้อยก็ขอให้เราทำความเอิบอิ่มใจเบิกบานใจว่าเราได้สร้างบุญกุศล แม้จะเล็กจะน้อย ก็ขอให้ทำไปเรื่อยๆทำใจให้มันเบิกบานให้ได้ทำใจให้มันสดใสให้ได้ นึกถึงบุญกุศลโอ้ใส่บาตรโอ้องค์นั้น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  นี่คือ นึกให้มันเกิดปีติเอิบอิ่มใจนั่นคือบุญแท้ๆอย่าคิดว่าเล็กน้อย ถ้ามันเกิดความเอิบอิ่มใจปีติเกิดขึ้นนั่นคือได้เต็มเปี่ยมในขณะนั้น ด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าสุขโขปุญญัสสะอุตโยการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ อุตโยแปลว่าการสั่งสม จะสวดมนต์ก็ได้นั่งสมาธิก็ได้เดินจงกรมก็ได้ใส่บาตรก็ได้ล้วนแล้วแต่เป็นวาสนา วาสนาคือสิ่งที่อยู่ในใจของเรามันดี ดีมากเท่าไหร่ก็เป็นบารมีมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นจึงสามารถข้ามภพข้ามชาติได้ เมื่อเราทั้งหลายทำอย่างนี้ เราไม่อยากจะเกิดมาแย่เราก็ต้องสะสมบุญกุศลเอาไว้ ถ้าตราบใดยังไม่หมดกิเลส ต้องกลับมาเกิดใหม่ เมื่อกลับมาเกิดใหม่ก็ขอให้จ่วยๆหน่อยสิ หล่อๆเหมือนคนถือไม้ก็ได้ <laughs> หล่อใจหล่อใจ การหล่อหลอมใจของเราให้ดี ใจดีอยู่ที่ไหนก็ดีถ้าใจแย่อยู่ที่ไหนก็แย่ เพราะฉะนั้นการทำบุญกุศลนี่จะมากจะน้อยก็ขอให้นึกว่าเป็นการสร้างบารมีให้แก่ตัวเอง ก็ขออนุโมทนากับทุกๆท่านที่มาใส่บาตรวัดศรีรัตนธรรมาราม พระสงฆ์ตั้ง100 กว่ารูป142 รูปเนี่ยไม่ธรรมดา ท่านใส่บาตร142 รูปนี่ก็ถือว่าได้บุญเยอะแล้ว อันนี้แหละจะเป็นเสบียงบุญให้แก่เราข้ามภพข้ามชาติ เมื่อกลับมาเกิดไม่หมดกิเลสก็ได้มนุษย์สมบัติคือมีร่างกายหล่อสวย ได้สวรรค์สมบัติก็คือความร่ำรวยมาไม่อัตคัดขัดสนได้นิพพานสมบัติมาคือเกิดสติปัญญา เมื่อถึงเวลานั้น อย่างสามเณรที่เล่า7 ขวบก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ เราเมื่อถึงเวลาก็จะถึง พร้อมด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเหมือนกัน
สาธุ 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 อนุโมทามิ